สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผมแพะแทะโฟมนะครับวันนี้หมวยบอกว่าวันนี้หมวยจะเลือกร้านเองก็มากันที่บรรทัดทองเลยทีเดียวตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกมิ้นท์ถนนบรรทัดทองนะครับผมระหว่างทางของกินเยอะมากเลยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถนนบรรทัดทองของกินเยอะขนาดนี้เดี๋ยววันนี้หมวยบอกว่าอยากจะกินหมาล่าอาอีมีตั้งแต่ราคา299 บาท399 บาทแล้วก็499 บาทเห็นว่าของกินเยอะเลยมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะเห็นต้องมีเนื้อกบด้วยแล้วก็มีสมองหมูด้วยแต่เราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างและน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนวันนี้กินชุดไหน499เลยไหม499ไปเลยนะโอเค499เลยไปโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาอีหม่าล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรายอาหารที่นี่ก็จะมีตั้งแต่ราคา299 399 499ถ้าเกิดเป็นหม้อเล็ก99 บาทหม้อใหญ่อย่างเราเต็มๆนี่199 บาทเลย เมนูก็จะมีพวกไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อวัวลิ้นวัวเนื้อแกะที่น่าสนใจเลยคือมีเนื้อกบแล้วก็เป็นสมองวัวด้วยเดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนี่เนื้อไม่รู้เนื้ออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ดูดิพริกมันเต็มไปหมดเลย สำหรับน้ำจิ้มก็ยังเหมือนเดิมตะกี้ที่นี่ก็ยังเป็นสไตล์หม่าล่าที่มีน้ำจิ้มอยู่เยอะๆแล้วเราก็ ไม่รู้จะหยิบน้ำจิ้มอะไรดี ก็มั่วๆแต่เขามีวิธีการปรุงบอกไว้อยู่ ต่อไปจะลองเมนูที่เราไม่เคยกินเลย มันจะเป็นสมองหมู ลวกไปเลย ลวกไปเลย ที่ชอบเลยอย่างหนึ่งไม่เคยกินที่อื่นที่มีเท่าไหร่อันนี้เป็นกุ้งบด นี่สมองวัวเอ้ยไม่ใช่สิสมองหมู เราเคยกินสมองวัวแล้วที่ร้านบาร์ไมอาคราวนี้เรามาลองกินสมองหมูกันบ้าง อร่อยดีกินก็น้อยกว่าจริงเป็นเมนูหนึ่งที่คนจีนกินหม่าล่ากันนะเขานิยมกินเลยนะสมองหมู แต่ไม่เพิ่งเคยได้กินเหมือนกัน วันนี้มีไฮไลท์สองอย่างที่หมวยไม่กล้าเล่นก็คือสมองหมูกับกบเนี่ย ดูดิเนื้อวัวที่นี่ให้มาถือว่าค่อนข้างดีนะเนื้อติดมัน ถ้ามองว่าเป็นร้านเนื้อก็ถือว่าเป็นร้านเนื้อที่ดีเลย ไส้เป็ดเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ เวลามากินหม่าล่าหม้อไฟอย่างเงี้ยควรจะสั่ง และที่นี่มีให้ในบุฟเฟ่ต์ด้วยหลายๆที่ถ้าเราไปกินบุฟเฟ่ต์ไส้เป็ดจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ในบุฟเฟ่ต์ที่นี่มีลิ้นวัวด้วยนะ ในราคา 499 เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับร้านชาบูทั่วๆไปนะเอาแค่ วัตถุดิบก่อนนะถือว่าโอเคนะเนื้อวัวมีให้เลือกหลายตัวเลยแถมมีเนื้อแปลกๆด้วยเนี่ยเนื้อกบก็มีสมองก็มี เนื้อติดมันอร่อย ลิ้นวัวก็อร่อย ลองซุปมะเขือเทศบ้างเดียวไม่ได้กินเลยเพลินแต่กับหมาล่าจริงไอ้พวกชาบูหม้อไฟจีนเนี่ยน้ำซุปที่เขานิยมอันหนึ่งก็คือน้ำซุปมะเขือเทศเนี่ยแต่เราไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อ๋อจะออกไปโทนหวานเลยถ้านึกรสชาติไม่ออกนะนึกถึงไอ้นี่ข้าวเกรียบมะเขือเทศ รสชาติอย่างนั้นเลย เวลาที่เรากินในพวกชาบูหม่าล่าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องควรทำนะ ที่เพิ่งเข้าใจก็คือทำไมต้องเปิดน้ำเตาให้แรงๆเพราะว่าพอไฟมันแรงแล้วมันจะไล่มันออกข้างแล้วเรากินตรงกลางมันจะไม่มันมาก เท่าที่ดูหลักๆจะเป็นพวกเนื้อวัวเนื้อวัวจะอยู่ในเมนู 499 ซะเยอะถ้าเป็น399 จะมีแต่หมูกบรู้สึก 399 ก็ได้กินแล้วมั้ง แต่มันสมองหมูจะมีตั้งแต่ 399 นะถ้าใครอยากมาลองสมองหมูก็มาลองดูได้ นะ แม่วางอย่างดีเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วลำบากเหลือเกินต้มทั้งก้อนเลย เราเป็นคนหยาบอยู่แล้ว แม่กินยังไงให้ดูถูก ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้านอาอีหมาล่าที่ถนนบรรทัดทองตึกมิ้นท์ชั้นหนึ่ง ส่วนตัวนะ ดีเลย 499 มาอยากให้โดน 499 ถ้าไม่กินเนื้อวัว 399 พอของดีทุกอย่าง น้ำซุปดี น้ำจิ้มดี ไอของที่ให้มาคือดีวัตถุดิบดีมาก มีของแปลกๆที่เราไม่เคยกินหลายอย่างเลยโดยเฉพาะไอ้พวกสมองไอ้พวกกบ ไอ้พวกไส้เป็ดไส้เป็ดจริงๆหาไม่ยากแต่ว่าถ้าเป็นราคาบุฟเฟ่ต์จะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ก็อยากให้มาลองที่อาอีหมาล่าก็ลองดูแล้วกันลองดูใน Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เกิดสนใจก็ดูตามใน Facebook ดูเวลาเขาเองแล้วกัน แล้วก็สำหรับผมช่องแพะแทะโฟมก็ขอจบตอนนี้เพียงแค่นี้ EP นี้พอแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไป บ๊ายบายไป
ไปเร็ว